แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า โอ้วันนี้ยังไง
ศูนย์รวมความสุข
ความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวั
แจกชัวร์ทุกวัน
น อันนี้ฮู้นอกหน้านอกตาไปหน่อยตื่นเต้นมาก
เออครบรอบไงตกใจไง
ใช่
อ๋อ
เนื่องจากวันนี้นะคะครบรอบสามปีรายการแซ่บพาซ่าทั้งทีนะคะก่อนอื่นเลยเราต้องขอบคุณคุณผู้ชมก่อนที่ติดตามเรามาจนครบสามปีเต็มแล้วก็ฝากติดตามกันยาวๆเลยนะคะขอบคุณมากๆ
อืม
ขอบคุณมากเลย
เลยค่
ขอบคุณครั
ค่ะ
ะ
และแน่นอนวันนี้พิเศษหน่อยครับมีน้องจากโรงเรียนราชินีมาด้ว
บ
สวัสดีค่
ย สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับเบบี
ะ โอ้โ
ยินดี
เออ
ห
ต้อนรับสู่รายการเรานะครับผม
อ่า
เออ
อ่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราแจกชัวร์ทุกวันแล้วก็แจกใหญ่กว่าเดิมแจกยาวๆทั้งสองเบรกเลยจ้า
อืม
แจกทั้งรายการ
อืม
อ่าฮะ
ใช
ถูก่ต้องครับ
อืม
นี่แล้วมีอะไรบ้างอะวันนี้โอ้โหเริ่มต้นเลยได้ไหม
ผม
ครับผมวันนี้นะเริ่มต้นจากแบรนด์ Smart Home นะครับแบรนด์ที่อยู่กับเรามานานแจกเป็น
อืม
เออ
เซตเลยครับสามชิ้นหม้อหุงข้าวเตาปิ้งย่างชาบูแล้วก็เครื่องปั่นครับผม
เอ
โอ้โห
๊
แจกเป็นเซตใหญ่ๆแบบนี้
ย
สุดยอดมากและถัดมาค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ครับ
ค่ะ
Smart ที วี หกสิบห้า
อ่า
นิ้วเลยนะ
โอ้
แล้วรีโมทเนี่ยไม่ต้องใช้ถ่าน
อุ้ย
ครับ
รีโมทชาร์จเอาหรือว่าโซลาร์เซลล์
อ่า
ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช
ดี่จังเลยเดี๋ยวนี้ทันสมัย
สุดยอด
โอ
มากแต่
จริง
้
แน่นอนว่าสมัยไหนก็แล้วแต่ทุกคน
ครับ
ค่ะ
ต้องการสิ่งนี้ค่ะ
อ่า
อะไร
สร้อยคอทองคำ
อุ้ย
โอ้โห
นี
แจก่ในรายการแล้วด้วย
อันนี้หนึ่งรางวัลแต่เดี๋ยวก่อนมี
ครับ
อะ
สร้อยข้อมือทองคำอีกหนึ่งรางวัล
โอ้โหนี่สองเส้นเลยเหรอ
โอ้ย
สองเส้น
สองเส้น
ตาย
จ้า
แจกใหญ่อย่างนี้ของผมจะเบาไหมเนี่ย
แล้ว อืม
ไม่เบาหรอกครับนี่ฮะเป็นไดร์เป่าผมไดสันเซ็ตใหญ่ไปเล
โอ้ยอยากได้มากรุ่นนี้อยากได้มากเลย
ย อยากได้ไหมอยากได้ไหม อยากได้ซื้อเองคุณแพม
โอ้โห
อ้าว
นะฮะแต่คุณผู้ชมอาจจะได้วันนี้
ใจร้ายมาก
ช็อต feel
ค่ะ
รวมถึงข้างๆกันครับเครื่องซักผ้าขนาดสิบเก้ากิโล
มาก โอ้โห
ใหญ่ๆไปเลยแบบนี้
ซักผ้านวมได้เลยจ้ะแม่
ของรางวัล
ใช่แล
แต่แน่น้อนว่าแจกกันขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราต้องมีกติกากันสักนิดหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
ว
อืม
อืม
ครับผม
แพม
แน่นอนค่ะกติกานะคะฟังดีๆนะเรายังคงจับรายชื่อกันเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าเราจะจับเวลาสิบห้าวินาที
ครับ
อืม
อืม
ต้องรีบรับสายให้ทันถ้าไม่ทันเนี่ยก็คือสละสิทธิ์ต้อง
อ่า
โอ้
จับชื่อใหม่นะคะแต่ถ้ารับสายทันเนี่ยหลังจากนั้นแล้วจะได้ลุ้นของรางวัลเอง
อืม อ่า
นี่
ซึ่งทางด้านนี้นะคะเดี๋ยวป๊อปปี้เขาจะเปิดให้เราดูเลยเพื่อความโปร่งใสว่า
ดูไปเลย
อ๋อ
ของรางวัลมีอะไรบ้างแล้วคุณผู้ชมรับสายปุ๊บสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้พิธีกรคนไหนจับชื่อ
มา เอา
ค่ะ
ล่ะ
อ่า
จับของรางวัลให้ว่าจะได้อะไร
ใช่ ถูกต้อง
มาถ้าอย่างนั้นเรามาดูเลยนะครับนี่ฮะ
อ่านี่ เตรียมเลยค่ะคุณผู้ชม
เซ็ตเครื่องใช้ไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮมครับ
อ
อ่า
ใส่ไปเลย
อันนี้เดี๋ยว
า
ในโหลแบบนี้
ม้วนเลยนะ
อา ใส่เข้าไปครับ
ไดร์เป่าผมนะ
ครับผม
อา
นะครับ
อ่าแพม
มาเดี๋ยวช่วย
และนี่
ช่วยม้วนหน่อย
ม้วน
ด้วยฮะสมาร์ททีวี
อา ใส่ลงไป
นี
น
ครับ
่
ี่ถัดมาครับเป็นเครื่องซักผ้านั่นเองนะครับ
เออ
และนี่ฮะสร้อยข้อมือทองคำครับ
ครับผม
สร้อยคออุ้ยสร้อยทอง
ปิดท้ายสร้อยคอทองคำครับคุณผู้ชม
อ่า
อยากได้รางวัลไหนเรามาลุ้นกันนะฮะอ่ะม้วนกันเลย
เอาม้วนม้วนม้วนอ่ะ ช่วยกันม้วนหน่อยอ่ะแต่แน่นอนว่าเราต้องรีบจับแล้วไหม
อะ
มา
อา สลับที่กัน
เวลามีค่า
เดี๋ยวผมมาช่วยจับเวลาให้เท่าไรนะครับ
มาเลย
สิบห้า วิไหม
สิบ
สิบ
สิบห้า
ห้าวิ
ห้าวิ
วินาที
ครับ
เท่านั้นค่ะ
เท่านั้น
ผม
มา
อันนี้ดิฉันแบบว่าทำหน้าที่
อ่าม้วนม้วนม้วน
ล้วงแล้วนะ
อ่
อืม
จัดไปเลยคุณแพม
า
อุ๊ย ได้แล้วอะ รายชื่อทำไมไวอย่างงี้อะ
ได้แล้วอ่ามา
ให้บอกเลยไหม?
เออ เอาเลยครับ
มาเลยฮะ
อา นี่
อยาก
ผู้โชค
ค่ะ
แจกแล้ว
ดีวันนี้ค่ะ คุณลัดดาค่ะ
ครับผ ม อา โทรหน่อย
อ่าเดี๋ยวฝนโทรไป
เอาล่ะ สิ่งที่ง่ายคือการส่งชื่อแต่สิ่งที่ยากคือการรับสายให้ได้นี่แหละ
ครับ อา เราต้องรับสายนะ
ต้องรับสายนะฮะเมื่อไหร่ที่ขึ้นตู้แรกปุ๊บ
ครับ อา
พี่บุ๊ชจับเวลาเลย
ครับผม แล้ววันเนี้ยอยากบอกเลยเราโปร่งใสมากนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
มาแล้วอย่างนะอย่างนะให้มันตื้อกัน
ติดยัง?
เตรียมตัวนะ
มาแล้วครับ
อ
ตืดแล้วค่ะ
จับเวลาครับ
า
อุ้ยห้าวินาที
มาแล้ว ๆ
คุณรัตดา
อ่ะพี่บุชดูดูอ่า
จะรับไหม?
จะได้แบบว่าสิบห้าวิอันนี้สำคัญมาก
อืม
ครับ
เพราะว่า
จะรับไหม?
คือถ้าดูสดอยู่อ่ะผมเชื่อเลยว่ายังไงก็ต้องรับ
ต้องรับ
ครับผม
นะฮะเอาล่ะวันนี้วันครบรอบรายการเราสาม
ผมลุ้นมากเลยนะทุกคน
อุ๊ย
หมดเวลา
ปีนะฮะ
หมดเวลา
แล้
หมดเวลาครับ
แล้วครับผม
วอ่ะ
จับใหม่นี่ค่ะ
ท่านแรกผ่านไป
ได้แล้วค่ะ อุ๊ย ๆนีๆ
อุ้ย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 ่อุ้ย
ๆ ๆ ๆอา ได้แล้วนะคะ
ครับผม
อ่า
นี่ค่ะ
เป็นคุณก้องเกียรติค
มา
คุณก้องเกียรติ
่ะ
เออ
ค่ะ รับสายด้วยนะ
อ่
รบกวนฝนหน่อย
มาครับ
ทำไมมือสั่นเหมือนจะได้ของรางวัลเอง
า
อ่าจริงๆก็คือเราเหมือนแบบเอาใจช่วยคุณผู้ชมไง
เออ ครับ
เพราะอยาก
เออ
ผม
ให้เขาได้จริงๆนะฮะต้องบอกว่าของรางวัลของเราเยอะมากนะวันนี้แล้วมีแต่ตัวท็อปทั้งนั้น
ใช
ครับผม
คุณพ่ลาดแม้แต่รางวัลเดียวไปเนี่ยเศร้าโอ้โหฝากข้อความ
นี่เบอร์ถูกด้วย
ไม่ จะบอกว่า
ไม่ไหวแล้วครับวันนี้
อาจับใหม่นะคะ
ปิดเครื่องอ่ะ
วันนี้
จะบอกว่าของรางวัลใหญ่บางทีเนี่ยต้องใช้บุญด้วยนะ <chuckles> จริง
เออนะฮะเอามาสิฮะคนต่อไปครับ
ๆ
จากนี้จากนี้ไปถ้า
ผม
คุณ
แพมไม่ได้ผมจะสลับกับแพมนะ ผมบอกเลยนะ
ได้ค่ะเป็นคุณพร
อา
ได้แล้วแหละได้แล้ว
พิมลค่
อาครับผ
แหละ
ะ
ม
เออมาคุณพรพิมลครับคุณจะเป็นคนแรกหรือเปล่าที่ได้รับของรางวัลไปขอแค่รับสายเท่านั้น
เออ
อืม
รายการเรานี่นะรอคอยวันนี้เลยเพราะว่าเราจะรวบรวมของรางวัลที่ดีที่สุดมาให้คุณผู้ชม
ครับผม
ใช
จริงๆง่ายมาก่เลยแค่รอดูเพราะเราบอกมาทั้งอาทิตย์แล้วเดี๋ยวเราแป๊บนึงน่าจะตื่นแล้ว
นี่
จับเวลาแล้วนะครับผม
เอาละครับตื่นแล้วนะฮะ
อ่ะตื่น
อา
โอ๊ย
มาฮะมาฮะมาฮะ
ยัง
ต้อง
ขอรับ
ครับ
ไง
รับนะ
ผม
รับสายหน่อยนะฮะคุณพรพิมลฮะ
ขอแค่ดูรายการเราอยู่
ไม่ใช่ความผิดแพมนะตั้งใจตั้งใจจับสุด
รับสายให้ทัน
ๆแล้วจริง
นะฮะ
ๆ
เอาละ
อะผมให้อีก สอง วิอะ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
หมดแล้วอ่ะ
ไม่ได้นะฮะ นี่สามท่านแล้วนะ
ทำไมมันเหนียวอย่างเงี้ย
เพราะ
เออของรางวัลเราไม่อยากไปเหรอลูกไม่อยากไปเหรอ
สลับไหมสลับไหม คุณลอง
อยากอยู่กับเราหรือเปล่าเนี่ยเอา
มามา
โอ้โฮ
สิเอาสิเอา โอ้โหมา
มา
ถ้า ถ้าบุชของบุชรับสายนี่คือ
ผู้โชคดีวันนี้คือคุณ
คุณบุญสมค่
ครับ
เอ
ะ
ผมมาแน่นอนครับ
อ
ชื่อมาแล้วนะชื่อว่า
อืม
ใช่ชื่อ
สมละ
มีบุญแล้ว
คุณ
นี่มาแล้ว
นะ
สมจะบอกว่านี่เราลุ้น
นะฮะ
เก๋
กันมากเลยนะครับ ขนาดพิธีกรหรือว่าทีมงานไม่มีใครรู้เลยว่ารางวัลจะออกเป็นยังไง เพราะว่าแบบ
อืม
เนาะเราก็อยากโปร่งใสกับทุกท่านนะครับ
นี่
ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกเยอะไหมคะ ถามจริง
เอาล่ะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าประมาณนึงอ่ะยังมีประมาณนึง
อ่ะตืดแล้วค่ะตืดแล้ว
เนาะอะตื้น
ตื่นได้เลยจับเวลาเลย
ค่ะจับเวลา
แล้วนะ
โอเค
มาครับ
สิบห้าวินาทีต้องรับให้ทัน
คุณบุญสมครับรับสายนะฮะวันนี้จะสมพรไหมขออีกนิดนึงอีกนิดนึง
อุ้ยอ่ะรับสายแล้ว
รับสายแล้วครับอุ้ย
ต้องสลับหน้าที่กัน
สวัสดีค่ะ คุณบุญสมโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
จึ๊บ
ฮัลโหล
ครับ
พี่ขาพี่บุญสมนี่โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะจ๊ะ
ครับ
พี่ขารายการที่ช่องสามที่พี่ส่งชื่อมานี่แหละ
อ่า
วันนี้มีแจกรางวัลเดี๋ยวให้ป๊อปปี้เป็นคนจับให้เลย
ผมจับให้เลยแล้วกัน
ครับผมมา
ว่าวันนี้พี่ได้รางวัลอะไรอ่ะป๊อปปี้มา
อา
เรามาดูกันนะครับพี่บุญ
เลย
อ่า
สมครับ
ครับ
วันนี้ได้ไปเป็นเซ็ตเครื่องใช้ไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮ
เย้
ม
โอ้ย
โอ้ดีใจมากเลยได้แจกแล้ว
พี่ขา ยินดีด้วยนะจ๊ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ครับผม
ครับ
อืม
ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผ ม
ตอนแรกว่าจะถามคำถามคิดไปคิดมาไม่ทันอย่าถามเลยคุณผู้ชมลุ้นจนแบบ
เดี๋ยวไม่มีเวลา อ๋อแต่เดี๋ยวเดี๋ยวสายต่อไปอาจจะให้อวยพรเราหน่อย
เออ
มาผมจับ
คุณผู้ชมเตรียม
เออ
แล้วนะทุกคน
ตัวนะ
อะเป็นใครจ๊ะ
ใช่ครับ
ผู้โชคดีคือคุณ
คุณสมจิต
สมจิต
อ่า
ค่ะ
นี่เลย
ครับ
มาเลยฮะ
พี่ฝนรีบโทรไป
ผม
มาดู
ค่ะ
คุณสมจิตรับสายด้วยนะครับผม
กันนะฮะ อันนี้คุณสมจิตนักมวยหรือเปล่าฮะ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะฮะอันนี้ไม่แน่ใจนามสกุล
แน่ใจนะฮะ
อ่ะคนคนละ
คนละคนกัน
นิดนึง
นามสกุล
โอเคฮะเรามาดูกันนะฮะชุด
นะครับ อ่า
เซ็ตสมาร์ทโฮมออกไปแล้ว
ไปแล้ว
เท่ากับว่ารางวัลตัวท็อปที่เป็นทั้งทีวี
อืม
อ่ะยังอยู่
สร้อยคอกระไดเป่าผม
ทอง
อ่าสตาร์ทเลย
เครื่องซักผ้า
อ่ะ
รับสาย
รับแล้ว
อ่
เร็วมาก
สวัสดีค่ะคุณสมจิตโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
า
กำลังดูอยู่พอดีเลยค่ะ
โอ้ ย
พี่คะอยากให้ใครจับรางวัลให้ไหมหรือว่าใครก็ได้
ใครก็ได้ค่
อ่ะ
อ่า
อ่าพี่
ะ
ผลเลย
ฝนเลยพี่ฝนเลยนี่
จึ๊บอ่ะมา
ทองแน่เลยถ้าพี่ฝนน่ะ ใช่ไหม
มา
ได้ไปเป็นเครื่องซักผ้าค่ะ
โอ้
อุ้ยเครื่องซักผ้าสิบเก้ากิโล
นี
ยินดีด้วยจ้ะพี่จ๋าช่วยอวยพรรายการเราหน่อยได้ไหมครบรอบสามปีแล้ว
่
ขอให้คนดูเรตติ้งสูงๆนะคะ โดยเฉพาะดิฉันดูทุกวันเลยค่ะ
นี
เย้
่
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะพี่ขา
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
หุยเนี่ยเสียงของคนมีความสุขมันเป็นแบบนี้จริงๆนะ
เออ
จริง
เครื่องซักผ้าขนาดที่ใหญ่ที่สุดไปแล้ว
เออ
นะ
อะ
นะฮะอ่ะเรามาดู
แต่ยังมีรางวัลอีกเยอะ
คุณ
ท่าน
อ่า
สิริวัล
อ่
นี
ไปค่ะ
่
ผู้
อ่ะเรามา
า
โชคดีวันนี้
ดู
คุณสิริวัลครับรับสายด้วยนะเราอยากแจกมากบอกเลย
ใช่ คุณสิริวัลครับขอแค่รับสายนะอยาก
ตอนนี้ทองยังไม่ไปเลยใช่ไหม
ทองยังไม่ไปตอนนี้ที่ไปมีเครื่องเป็นเซ็ตสมาร์ทโฮมแล้วก็
ยังยังทองยังอยู่ อ่า
ครับ
เครื่องซักผ้าขนาดสิบเก้ากิโล
อ่า
เออ
รู้สึกลุ้นมากเลย
นะฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเตรียมเดี๋ยวรอตืดแรกแล้วจับเวลา
ความดันจะขึ้น อ่า
อ่ะตืดแล้วค่ะ
อืม
ตื้นแล้ว
จับเวลาเลยครับผม
สิบห้าวินาทีนะคะคุณสิริวัล
ดูสิครับว่าจะเป็นคนที่สามที่ได้รับของรางวัลจากรายการเราไปหรือเปล่า
เท่าไรแล้ว
คือเอาจริงๆวันนี้เราตั้งใจจะแจกทั้งหมดนั่นแหละแต่
ใช่
ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมจะรับสายเราทันหรือเปล่า
อ่ะ
อืม รับสายนะรับสายนะอีกนิดนึง
ถึงไหม
ไม่ทันค่ะจับใหม่ค่
นิดนึงนะ
อ่ะ
จับใหม่นะครับไม่ทันนะฮะโอ้ย
ะ สิบห้า วิเรียบร้อยอุ๊ย
อุ้ย
ทำไมปกติคุณผู้ชมจะรับสาย
ใช
อืม
พออื้อฮือ
่
แจกของรางวัลใหญ่
อ่ะ สายต่อไปคุณธรรมนูญค่
ครับ
เอา
คุณ
ะ
ละ
ธรรมนูญครับ
คุณธรรมนูญค่ะ
นะฮะ
รับสายด้วยค่ะ
อา
เอามา
โอ้โฮ
บอกว่าต้องบอกว่านี่คือสายสุดท้ายของเบรกนี้แล้วนะ
ครับผม
อุ้ย
ถ้าไม่รับสายนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาแจกช่วงหน้าต่อไม่เป็นไรแต่เอาให้ได้ก่อน
ครับ ครับขอย้ำอีกทีอะไรยังอยู่
คุณธรรมนูญนะฮะ
ทองคำยังอยู่ทั้งสองเส้นนะครับ
ใช
อืม
ไดร์เป่าผม
่
ไดสัน และทีวี
นี่
อ่ะตื่นแล้วค่ะ
ตึ๊บ
จับเวลาครับผม
ไปค่ะ
มาเลยครับรับสายหน่อยคุณธรรมนูญ
สิบห้าวิอ่ะรับแล้ว
นิดเดียว รับสายแล้วครับ
รับแล้ว
สวัสดีค่ะคุณธรรมนูญโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ฮะ
พี่ขา
ครับครับ
เออวันนี้ครบรอบสามปีแซ่บพาซ่าเรามีแจกรางวัลเดี๋ยวให้น้องแพมเป็นคนมอบโชคให้ดูซิว่าวันนี้พี่จะได้อะไรไปอ่
อืม
อุ๊ย ได้
า
มาครับ
อะไรได้อะไร
ครับ
และ
อุ๊ย ไปแล้วค่ะ ทองค่ะนี่เ
ครั
สร้อยข้อมือ
บ
ลย
ทองคำหนึ่งเส้น
ยินดีด้วยครับ
พี่ค่ะได้ทองไปแล้วแต่ว่าวันนี้เราครบรอบสามปีรายการแซ่บพาซ่าช่วยอวยพรเราหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ไปแล้ว
ครับ
อืม
อวยพรหน่อย
ขอให้รายการเอ่ออยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ
น่ารักแบบนี้เดี๋ยวส่งทองไปให้ถึงบ้านเลย
อา
ถูกต้อง
เดี๋ยวยังไงทีมงานติดต่อกลับไปนะคะพี่
ครับ
ครับได้ครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
ค่
่ะ
แต่แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเรากลับมาแจกกันต่อแต่ที่สำคัญกว่าครับคืออะไรแน่นอนว่าหมอนที่เรานอนทุกวันนี้โอ้โหคุณไม่รู้เลยว่ามันสกปรก
ะ อืม
อืม
ขนาดไหน
โอ้โฮสกปรกมาก
จริง
กลัวเลยใช่ไหมฮะ
อะฮะ
อืม น่ากลัว
เป็นสาเหตุเกิดโรคต่างๆเลยแต่วันนี้ครับเรามีโปรผ้ากั้นหมอนไวร่าแบค
อื ม
ป้องกันสลายยับยั้งได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ทั้งแบคทีเรียและไวรัสเลย
โอ้โฮ
ในราคาหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
นั่นไง
บาทได้ไปถึงสองชิ้นเดี๋ยวกลับมาครับ
แซ่บพลาซ่าแซ่บพลาซ่า
อื้อฮือ ไวร่าแบกเนาะ โอ้โฮ โพรโมชันดีมาก รีบซื้อเลยค่ะ และตอนนี้มาจับของรางวัลกันต่อ
อืม
ใช่
ดีค่
ใครจะเป็น
แล้ว
ะ
ผู้โชคด
อะไปกันต่อเลยคร
ี
เป็นคุณนิรัชราค่
ับ ครับ
เอา
ะ
ผม
ล่ะ
ไป
อา
เรามาลุ้นกันนะครับตอนนี้เหลือทีวี
เลย อา
ครับ
เหลือสร้อยคอทองคำแล้วก็ไดร์เป่าผมไดสัน
อา
อา
ใช
ครับ
่
สามอย่างนี้อยากแจกเหลือเกิน
ผม อา
เออ
ขอแค่รับสายเท่านั้น
ใช
ครับผม
นะฮะ
่
ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะ
เดี๋ยวเตรียมนะเตรียมเตรียมเตรียมนะคะแป๊บ
ใช่ เตรียมจับเวลา
มายัง
นึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อา
รอตืดก่อนนะคะ
เอาละเอาละคุณผู้ชมครับมาลุ้นกัน
ครับผม
ยังไม่ตืดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อุ้ย เอาละยังไงฮะ
อา อาจจะเป็นเรื่องนี้สัญญาณเนาะ
เดี๋ยวจะ
ไม่เป็นไรครับ
อ่า
ผมก็รอ
อ่าตืดแล้วค่ะ
ตากันมาเลยเริ่มเลย
มาแล้ว
วันนี้รู้สึกเหมือนอุปสรรคก็เยอะเช่นเดียวกันนะ
ไม่เป็นไร
อืม
จริง
ไม่เป็นไรแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราอยากแจกให้หมด
ๆอืม
ครับผม
ใช่
เนาะเดี๋ยวเราจะอาจจะเร่งกันนิดนึง
กี่วิแล้วเอ่ย?
นี่นะฮะ
สิบ วิแล้วนะ
เออ
เอาละครับรับสาย
รับแล้ว
โอเค
แล้ว
สวัสดีค่ะคุณนิรัชลาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่คะวันนี้เราแจกของรางวัลเดี๋ยวให้พี่บุชเป็นคนมอบให้ว่า
ครับผม
พี่จะได้อะไรไป
แล้วผมจับให้นะครับพี่
นี่
วันนี้นะครับของรางวัลของคุณพี่
ค่ะ พอดีพี่อยู่บนรถไม่ได้ดูรายการ
ไม่
ไม่
มาไม่
เป็นไร
เป็นไรครับ
<laughs>
เป็นไร
ผม
ได้ค่ะ
รับไปเลยครับ smart home หนึ่งเซต
มาสมาร์ททีวีหกสิบ
สมาร์ททีวี
โอ้โทษทีมองไม่เห็นไง
ห้านิ้วฮะพี่บุ๊ค
พี่คะ
นี่
อ่า
ได้เป็นทีวีหกสิบห้านิ้วยินดีด้วยนะจ๊
สมาร์ททีวี
อ่าเมื่อกี้เกือบช็อตไม่ทันนะฮะ
ะ
จากรายการอะไรค
อ่า
แซ่
ะ
แซ่บพาซ่า
บพาซ่าค่
แซ่บพาซ่า
ครับ
ะ พี่ขา
เหรอคะโอเคพอดีค่ะ
อ่า
ขับรถอยู่ไม่เป็นไรจะบอกว่ารายการเราครบรอบสามปีได้ทีวีไปแล้วช่วยอวยพรรายการเราหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ครับ
อืมเอ่อขอบคุณมากๆนะคะ ดูรายการนี้ประจำเลย พอดีวันนี้มาประชุมก็เลยไม่ได้ดู
โมไม่มี
ไม่
นะคะ
ปัญหา
อ๋อไม่
แล้วก็
เป็นไร
ครับ
เป็นไรเลย
ครับ
สามีสามีดูเมื่อกี้แล้วรีบออกมารับนะ
อ่
อ่
คะ
า
า
ได้ค่ะไม่เป็นไร
ครบครบรอบสามปี
ค่ะ
คร
นะครับผม
ของรายการใช่ไหมคะ
ับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อุ้ย
อ่า
ขอบพระคุณมากเลยนะค
ยินดี
ครับ
ะ
ด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะคร
ดีด้วย
ค่
เดี๋ยวทีมงานติดต่
ับ
ะขอบพระคุณค่ะ
อกลับไปนะคะขอบคุณค่
อ่ะ
อ่า
ะ
นี
รับไป่เลยเนาะมาต่อครับ
ค่ะขอบคุณ
มาได้อยู่
อ่ะได้อีกได้อีก
ได้อีกครับผม
ได้อีกหนึ่งชื่อได้อีกหนึ่งชื่อ
มีอีกสองรางวัลนะ
ครับผมคุณคุณ
คุณณัฐพลค่
อ่
มาไป
ะ
าคุณณัฐพล
อย่างรวดเร็วค่ะ
อ่าณัฐพลนะครับ
อ่ะ
ม
ผม
ระหว่างนี้นะต้องบอกว่าระหว่างรอรับสายนี่ครับพี่ๆข่าวสามสีมารอเราแล้วสวัสดีครับ
า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย
Happy Birthday นะคร
นะคะ
ขัอบคุณมากค่ะ
บ
วันนี้เราสามขวบเองหน้าเด็กไหมคะ
ลืมใจ กับรายการ
กำลังอ้อ
กำลังอ้อๆนะฮะ
รายการน่าร ั
อ่
กเอ
เรียกได้ว่าระหว่าง
า
อ
รอสายตอนนี้นะครับวันนี้มีข่าวน่าสนใจครับผม
นี่วันนี้เดี๋ยวเราจะต้อนรับทีมนักแสดงนำนะครับจากกลเกมรักนะฮะลงจอตอน
เออจับเวลาจับเวลาจับเวลา
ครับ
แรกนะฮะ
ไอ้
ค่ะงั้นครบทีมเลยค่ะ
ครับ
รอติดตามนะครับคุณเกมรัก
รับไหมเนาะ
รับสายไหมถ้าไม่รับสายเนี่ยไม่ทันแล้วนะ
เมื่อกี้กดช้าด้วยอาจจะต้องไม่ได้แล้วแหละ
โอ้ โอเคฮะต้องว่าขอ
เนาะ
หมดเวลา
หมดเวลาจริงๆ
เวลา
นะครับไม่เป็นไรครบรอบสามปีเราอยากแจกอยู่แล้วนะครับผม
อ่าแต่แน่นอนว่าครบรอบสามปีทั้งทีนะคะเราก็ต้องมีเค้กสักนิดนึง
น่านี่เล
นี่เล ย
ยขอบคุณเค้กสวยๆจาก เอส แอนด์ พี นะครับ
อ่า
เอ้โอ้โหดูดิ
อ่ะ ก่อนที่เราจะมาเฉลิมฉลองกันต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าฝากดูละครคืนนี้ด้วยนะคะกลเกมรักนะคะเป็นตอนแรกแล้วแล้วห้ามพลาดเลย
ครับ ถูกต้องครับผมนี่นะฮะบอกว่าสวยแบบนี้ผมว่าเรามาเฉลิมฉลองพร้อมกันเลยดีไหม
ครับผม
ดีอาจจะลาคุณผู้ชมก่อน
ดีค่ะ
อ่าลาคุณผู้ชมก่อนครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเรา
แซ่บพาซ่าสวัสดี
พาซ่าสวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ับ
อ้าวมา
ะ
ครับ
ขออีกอันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ไปมา
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you. Happy birthday! แซ่บพลาซ่า